สวัสดีครับ อยู่กับผมดั้มอิสานครับ วันนี้พามาชม ซีรี 700ครับ ของทีมงานน.เจริญครับ หล่อๆครับ สีเหลืองมะนาวครับ เลี่ยมๆเลยครับ จัดมาแต่อู หันษาครับ นี่ครับ 12 ล้อครับ ดูท่อครับท่อ เหลี่ยมม่องครับ เครื่องเท่าไรไม่รู้ครับ น่าจะเป็น P11 หรือเปล่าครับ ล็อกครับ อะไรครับครับครับ โอ้โห คันซีเบลเลอร์เลยครับ ยางใช้ 265 ครับ ทับ 70 ครับ ขอบ 19 ครับ ครับ ระบบการควบคุมการเลี้ยวครับ เด็ดจัดใหญ่ๆมาเลยครับล้อยาว กันหมาสแตนเลสครับ นี่ครับคันซีครับ อันนี้ใส่ 3 อันเลยครับ เพื่อ ความแข็งแรงครับ ดูครับ ดูเพลาครับ ครับ 2 เพลาครับ ดูการเชื่อมครับ มีบันไดครับ น่าจะเป็นเหล็กบีมครับบันได แข็งๆครับ 20 ตันน่าจะขึ้นได้ครับรถขุด ตัวยกบันไดแยกครับ ใช้ข้างละกระบอกครับ ก็ตั้งอย่างหนาครับ นี่ครับ ชุดบังคับยกบันไดครับ อันนี้น่าจะใส่ไว้กัน แตกกว้างครับ หรือเปล่า แถมลังเครื่องมือสแตนเลสไหมครับ ทีนี้ตัวเปิดดูเช็คชุดเกียร์ครับ เพื่อการง่ายในการซ่อมบำรุงครับทำให้ครับ ถ้าทำตรงนี้มาด้วยน่าจะดีครับ ไปเปิดดู พวกเฟืองท้ายครับ อู่หันษาครับ ทอคู่ครับ ขึ้นข้างละฝังครับ เกียร์เบลเลอร์เลยครับ ซีรี700ครับ ทีมงานนอเจริญเตียนทีมงานอยู่แถว ขุขันธ์ครับศรีสะเกษ นะครับสีสวยหล่อๆครับ อู่หันษาจัดให้ครับ ครับก็ขอจบคลิปไปที่นี้ก่อนครับ